สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์นะจ๊ะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะประจำ ปักแรกนะจ๊ะ อ่ะประจำปักแรกนะคะของเดือนตุลาคมสองห้าหกสามอ่ะมาดูกันนี่ก็ดึกมากแล้วนะคะ จะกระเซาะกระเซิงนิดนึงขออภัยนะคะ โอเคทุกคนมา อ่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะขอไพ่พลังงานของคุณหน่อยชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ อุ้ย The Sun เป็นไพ่ที่ดีมาก The Sun พลังงานของคุณตอนนี้ happy มีปัญหาอะไรหรอฉันรับมือได้เสมอ The Sun นะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีพูดเลยว่าดีไม่ไม่มีเสีย ดีไม่มีเสียอืม สถานการณ์ที่คุณเจอตอนนี้ค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษ Emperor ค่ะเห็นไหมบางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ ไพ่ ประจำราศีเมษคือไพ่ Emperor และสถิตอยู่ในการอ่านว่าปัจจุบันนี้คุณเป็นยังไง คุณเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นจากที่ทนทุกข์ทรมานมาเรื่องใดๆก็ตามในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณได้พบทางออกของปัญหาจะมากจะน้อยก็ดีคือคุณได้พบทางออกของมันแล้ว พลังงาน เป็นทั้งเนี่ย The Sun นะคะอ่ะ เนี่ยแล้วก็ The Emperor อีกเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าคุณเป็นยังไงกันอีกบ้างสถานการณ์ที่พวกคุณเจอ Nine Nine of Pentacles สองเหรียญความสัมพันธ์นี้เหมือนใครคนนึงพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะคะคือคุณลักษณะคุณเหมือนจะอยู่ก็อยู่จะไปก็ไปอะไรแบบนั้นเลยแต่เขาเองเป็นคนลุกขึ้นมาจัดการความสัมพันธ์นี้ถึงระหองระแหงแต่ก็ไม่ไม่ไม่เลิกไม่คุย จะคุยนะคะ ก่อนหน้านี้คุณเคยเจอคนเห็นแก่ตัวใช่ไหมคนที่เขาแบบว่ารักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ไพ่บอกว่าคุณคุณรู้โจทย์และวิธีทางในการแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วว่าจะต้องทำยังไงต่อไปคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างมากนะคะส่วนตัวเขาคนนั้นค่ะพยายามที่จะเป็นคนรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ต่างหากนะคะ Six of Cups แน่เรามาเรื่องของแฟนเก่ากันดีกว่าคนเก่าจะ ภาวะของคุณตอนนี้เหมือนขอย้อนนิดนึงภาวะของคุณตอนนี้เป็นไพ่สี่ถ้วย ก็คือเหมือนกับประมาณว่าความมี passion กับเขาคนนี้คุณลดน้อยลง นะคะอืม Six of Cups ค่ะ คนเก่า นึกถึงเขาใช่ไหม นึกถึงคนเก่าใช่ไหมนึกถึงเขาคนนั้น นะคะอืม หรือเขากลับมาก็ได้นะภาวะตรงนี้ นะคะ King of Cups สี่ไม้เท้าคุณมีความรู้สึกว่า กับคนเก่า เนี่ย คนเก่ากลับมาแล้วเนี่ย สถานการณ์ที่คุณเจอคนเก่ากลับมาแล้ว ถ้ายังไม่กลับมาเป็นตัวเป็นๆคือเขาพยายามแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง อาจจะแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างให้คุณรับรู้ทางโซเชียลมีเดียเพื่อให้คุณได้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของเขาว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ นะคะ อือฮึทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ตัวคุณเองอาจจะไปส่องแฟนเก่าก็ได้นะคะ อันนี้มันเป็นภาวะเหมือนซ้อนเลย ซ้อนยังไงก็คือซ้อนคือว่าคุณมีปัญหากับคนปัจจุบันอยู่ แต่คุณกลับไปคิดถึงคนเก่าอีกคนนึง หรือคนเก่าคนนั้น อีกคนนึงที่เขากลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณทำให้คุณรู้สึกดีก็เป็นได้นะคะอือฮึ มันไพ่คุณมันพลังงานเป็น The Sun อย่างที่บอก มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมัน balance มากขึ้น คุณเสียใจกับอีกคนแต่อีกคนที่กลับมาทำให้คุณรู้สึกดี นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณทั้งสองคนเดินทางกลับมาหากัน มีความสุข ความสุขความรู้สึกดีซึ่งกันและกันด้วยนะ คุณเจออะไรกันมาอีกคะชาวราศีเมษลัคนาเมษ Page of Cups ค่ะ อีกใบหนึ่ง The Moon โอ้ย The Moon The Moon นี่เป็นพี่น้อง The Sun เหมือนกันนะ The Moon ค่ะบางท่านคือชาวราศีมีนลัคนามีน อืม บางทีเมษก็เป็นโจทย์เรื่องนี้เหมือนกันนะ เออ เป็นโจทย์ยังไง คุณอาจจะมีคนของคุณ แล้วมีคนเก่าๆคนหนึ่งที่กลับเข้ามา แต่คนของคุณที่มีอยู่ไม่ค่อย work คนเก่าดีกว่า หรือไม่ต้องคนเก่าคนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย มันหลายคนเหลือเกิน พูดแล้วเดี๋ยวงง เอาเป็นว่าคุณอยู่ในภาวะของสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเป็นโจทย์ในการที่ต้องเลือก นะคะ แต่ไพ่ก็บอกไม่ออกมาว่าคุณไม่เลือกหรอก คุณจะ เอ่อ เลี้ยงดูปูเสือทั้งสองคนไว้ <laughs> ล้อเล่น หมายถึงคุณจะ เก็บเอาไว้ทั้งสองคน นะคะ อันนี้ในกรณีของบางคนบางท่านทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ หรืออีกในกรณีหนึ่งก็อาจจะเป็นได้ว่าคุณเป็น คนที่ไปซ้อนเขาก็ได้ นะคะ อ่า เพราะมันมีเดอะมูนออกมา มันเป็นเรื่องของการที่คุณถูกหลอกมาก่อน มันเข็ดละกับเรื่องการโดนหลอกตรงนี้ เขาเข้ามาหลอกคุณมาบอกมาบอกมาบอกอะไรบางอย่างให้กับคุณเชื่อใจ แต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างนั้น คุณไปเจอความจริงอะไรบางอย่างมานะคะ เป็นภาวะที่ไปเจอความจริงเรื่องจริงของแฟนเก่าด้วยก็ได้นะ เขาอาจจะแต่งงานไปแล้วหรือว่าอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรืออะไรก็ได้ คุณเลยรู้สึกเศร้าแล้วก็แบบอ้าวที่ผ่านมาตอนนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยมันเป็นเรื่องราววนเวียนกับหลายๆคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คุณมีความสุขกับตัวเองกับการที่ อยู่ตรงเนี้ย มีความสุขกับตัวเองคนเดียวเงียบๆ โดยการที่มีคนเหล่านี้รายล้อมในชีวิตของคุณ คุณก็ปล่อยให้เขาอยู่ไป แต่ตอนนี้คุณคุณพบค้นพบความสุขของตัวเองกับการอยู่ตัวอยู่กับตัวเองมากกว่า นะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ สิบดาบเขาเหนื่อยเลยสิบดาบจ้ะ สิบดาบสิบไม้เท้าเนี่ยเห็นไหม Two of Swords Ace of Cups สิบดาบ สิบไม้เท้า ทั้งเหนื่อยแล้วก็ยินยอมที่จะแบกความสัมพันธ์นี้ไป นะคะอือฮึ แต่ มีแนวโน้มว่าคนเก่าๆ เหมือนคุณไปพูดอะไรเอาไว้ให้ที่บ้านหรือว่าคนรอบข้างหรือเพื่อนคุณรับรู้ว่าเขา ไม่ไม่ไม่ค่อย work อะไรกับคุณมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาไม่ได้ด้วยนะในเรื่องของสังคม นะคะอืม สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ยังไม่มีใครเลือกใครไม่ได้ยังไม่มีใครเลือกได้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณกับเขาเขา ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ถ้าคุณเป็นโจทย์คุณก็ยังเลือกไม่ได้ความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาเป็นโจทย์เขาก็ยังเลือกไม่ได้ความสัมพันธ์นี้เลือกไม่ได้ไม่มีใครเลือกได้ในความสัมพันธ์นี้คุณเองก็เลือกที่จะออกมาไม่ได้เขาเองก็เลือกที่จะเก็บไว้ทั้งสองคนหรือคุณเป็นคุณเองถ้าคุณเป็นโจทย์คุณก็เลือกที่จะเก็บไว้ทั้งสองคน เขาเองก็เลือกที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ นะคะพร้อมที่จะแบกและขนไปพร้อมกันในความสัมพันธ์นี้เลยสิบไม้เท้า นะคะอืม แต่ยังมันยังเป็นภาวะที่พวกคุณยังพยุงตัวอยู่นะ พยุงตัวกันได้อยู่นะเออ นะคะ Ace of Cup มันเป็นภาวะที่พวกคุณอาจจะมีการห่างกันชั่วคราว นะคะเนี่ยแปดถ้วยเหตุการณ์ที่พวกคุณห่างกันชั่วคราวเพราะอะไรขอดูหน่อย สี่เหรียญแล้วก็ The Hermit ค่ะ เป็นการปล่อยวางมากกว่าบางท่านเป็นชาวราศีกันลัคนากันนะจ๊ะ The Hermit มันเป็นการปล่อยวางเป็นการสี่เหรียญคือการรักตัวเอง ที่ห่างกันเพราะว่าเรื่องของสังคมเรื่องของอะไรคุณมองเหตุและผลอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเขาเองก็เหมือนกันก็เลยตัดสินใจที่ว่าห่างกันสักพักดีกว่าเงียบกันไปดีกว่า นะคะเพราะยังไงมันคงไม่มีการกลับมาได้เป็นเหมือนเดิม หรือสถานการณ์ที่คุณกำลังคบใครอยู่ตอนนี้คุณมีภาวะที่จะต้องห่างกับเขาชั่วคราว ด้วยความที่คุณเครียดหลายๆเรื่องติดอยากอยู่คนเดียวเขาเองก็เช่นเดียวกัน นะคะ แต่สี่เหรียญออกมาบอกว่าต่างคนต่างก็อยากจะรักตัวเองเหมือนกันกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะบางคู่บางคนมีปัญหากับเรื่องของการมองถึงอนาคตทะเลาะกันเรื่องของอนาคตเรื่องการเงินคุณไปอีกทางเขาไปอีกทางเขาพร้อมคุณยังไม่พร้อมนะคะคุณมองมุมต่างกันในเรื่องของสถานภาพทางการเงินในเรื่องของอนาคตด้วยก็ได้นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษ โอเคจ้ะประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูกันเรื่องการเงินการงานก่อนจ้ะเมษหนึ่งใบ Page of Wands โอเคนะ คุณมีภาวะของการกระตือรือร้น อยากได้ยินข่าวสาร อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มากมายเกี่ยวกับเรื่องงาน นะคะ ก็ไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่า คุณมีโอกาสได้รับบางคนคุณมีการได้รับพิจารณาเลื่อนตำแหน่งใหม่ ถ้าทำกิจการ คุณมีการได้รับ สิ่งใหม่ๆ มี inspiration นะคะ หรือบางคนนะ ถ้าเช่าร้านอยู่ หรือกิจการที่คุณทำอยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้ต่อสัญญาเรื่องร้าน ต่อสัญญาเรื่องร้าน ต่อสัญญาเรื่องบริษัท มีการได้ต่อสัญญาเรื่องงานอะที่ดีอะเอาง่ายๆนะคะ การเงินหนึ่งใบจ้ะ The Magician ไง การงานดี Magician ก็ต้องมา การเงินดีเช่นเดียวกัน มีมาไม่ขาดมือ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ ทำเลย ขยันเลย ทำเลย นะคะ โชคลาภมีไหม ยังไม่มี เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วโชคลาภในช่วงนี้นะคะ <laughs> ล้อเล่นแซวเล่น เอาเป็นว่าเก็บตังค์ไว้ก่อน โชคลาภยังไม่ค่อยมีนะคะ มีโชคเรื่องการเงินการงานมากกว่านะ อ่ะ คนโสดจากคำแนะนำสิจ๊ะ Inner Goddess คุณมีเสน่ห์นะ คนโสดนะในช่วงนี้นะ คุณมีเสน่ห์ค่ะ คุณมีเสน่ห์ค่ะ The Hierophant ค่ะ บางท่านคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คุณมีเสน่ห์และในขณะเดียวกัน ยังไม่ค่อยมีใคร ในช่วงนี้คนไม่ดีไม่ได้เข้ามาหาคุณหรอก เขาไม่กล้าจีบคุณ ดวงชะตาในช่วงนี้ง่ายๆเลย นะคะคำแนะนำก็คือว่าดูแลบริหารเสน่ห์ของตัวเองให้ดี และหา ให้คู่ควรกับคนที่คู่ควรกับเรา นะคะ อ่ะ สถานะไม่ชัดเจนคำแนะนำของคุณคืออะไร Magician Woman ดูสถานการณ์ปะเหตุการณ์ที่พี่เล่ามาเนี่ย ไพ่บอกว่าคุณจะต้องเยียวยาตัวเองให้ถึงที่สุด ถ้าคุณยังจะอยู่ในสถานการณ์นี้ นะคะ คุณต้องเยียวยาให้มากที่สุดเนี่ย The Strength บางท่านคุณชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะ คุณต้องเยียวยาความรู้สึกของตัวเองแหละนะ เยียวยาไป เข้มแข็งอะ The Strength เป็น The Strength นี่เป็นไพ่ในตระกูลเมเจอร์ก็จริง แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เทพอะไรใดๆ แต่ว่าเขาเป็นคนแกร่งและปราบราชสีห์ได้ เป็นคนแกร่ง แล้วเขาจนได้จนได้เขาเขาจนได้รับพรจากซุสนะคะ ให้เขามี พลังพิเศษในการที่จะ เหมือนเหมือนได้ยกระดับเป็นเทพขึ้นมานะคะ เอาเป็นว่าที่เล่าให้คร่าวๆคือคร่าวๆแหละแค่ให้บอกว่า คุณต้องดูแลตัวเอง strong เข้าไว้ เข้มแข็งเข้าไว้กับสถานการณ์ตรงจุดนี้ นะคะ รักตัวเองอะแต่ไพ่ก็บอกอยู่แล้วว่าไพ่สี่เหรียญขึ้นมาในอย่างที่บอกในคำทำนายสี่เหรียญคุณจะรักตัวเองอยู่แล้วไพ่บอกว่าให้คงคุณค่าตรงนี้เอาไว้ คุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราคือการที่เราเห็นคุณค่าตัวเอง ถูกแล้วที่คุณทำนะคะ อ่ะทีนี้นะจ๊ะมาดู กันต่อที่ คนมีคู่ Mother Earth Nine of Swords พวกคุณมีปัญหาอะไรกัน ทำไมถึงเครียดจ๊ะ สองไม้เท้ากับ Nine of Pentacles มีปัญหากันในเรื่องของ การวางอนาคตจริงๆด้วยในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อือฮึ คุณไปทางเขาไปทางตอนนี้ความคิด เราไฟเรานะเราไฟเราเป็นไฟเขาน้ำเขาเขาเป็นน้ำเราไฟสลับกันอยู่อย่างนี้ นะคะ เออแบบเราเป็นน้ำเขาเป็นไฟอ่ะสลับกันอยู่แบบนี้นะคะ อือฮึความสัมพันธ์นี้มันเป็นเก้าเหรียญ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้คือเหมือนคุณเบื่อหน่ายแล้วก็ มันมีเรื่องอื่นๆเข้ามาเต็มไปหมดเลย มีคนเข้ามาใกล้ชิดแฟนคุณแล้วทำให้เกิดการระหองระแหงกันได้ ทุกอย่างกันอาจสลับกันได้ คุณเองก็จะมีใครเข้ามานะคะ เพราะมันไม่มี passion เลย นะ อืมมัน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  มันไม่ได้มองถึงอนาคตเลย พวกคุณจะต้องเข้าใจถึงธรรมชาติของความเป็นมนุษย์นะไพ่บอกนี้นะคำแนะนำนะ ไม่ใช่มีปัญหาแล้วนั่งเครียด อมทุกข์ วางดาบเอาไว้อย่างนี้ไม่ได้ ให้แนะนำเรื่องการที่มองถึงธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ ชีวิตคู่ต้องทำอะไรอ่ะ ต้องเพิ่มสีสันอะไรเข้าไปอ่ะ ถูกไหมคะ คุยกันดีๆ ปรึกษาหารือกันดีๆ เพิ่ม passion เข้าไปนะคะ เดี๋ยวนี้ใน YouTube มีอ่านเต็มไปหมดเลย การครองคู่กับการครองคู่การรักษาชีวิตความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ แต่แป้งเห็นไพ่เก้าดาบขอขยายอีก เมษบางคนมีปัญหาเรื่องคู่อะไรกัน หรือเปล่า ใช่ไหม Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะจ๊ะ Queen of Swords เป็นปัญหาเรื่องของอารมณ์มากกว่าในความรู้สึกกันตอนนี้นะคะ พวกคุณต้องต้องพูดความรู้สึกกันไปด้วย บอกแต่ต้องพูดกันดีๆนะ พูดความรู้สึกดีๆต่อกันนะ นะคะ พูดความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน ในบางครั้งบ้างอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ ช่วงนี้เหมือนกับประมาณว่าพูดอะไรก็ ร้อนร้อนนะเนี่ย <laughs> ปัญหาพวกคุณหลักๆคืออะไรชีวิตคู่ชาวเมษ The Lover นั่นไง มีเรื่องของคนอื่นเข้ามา บางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน มีเรื่องของปัญหาคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ด้วย แล้วก็การไม่พอใจกันเรื่องของทัศนคติเรื่องคำพูดอะไรด้วยในช่วงนี้ นะคะ ลองคุยกันดีๆ ปรับจูนกันดีๆ นะ ว่าเราจะไปในทิศทางไหน เราจะออกไปทางไหนกันได้บ้าง นะคะ ถ้าบอกว่าหมอเขาไม่คุยเขาไม่อะไรเลย การส่งเมสเสจทิ้งท้ายเอาไว้ แป้งเชื่อว่าคนคนนึงไม่มีหรอกที่เขาจะไม่มาอ่าน นะคะ อาจจะไม่อาจจะอ่าน อาจจะไม่ได้อ่านวันนี้ แต่อาจจะอ่านวันพรุ่งนี้หรือวันต่อไป อาจจะอ่านช้า แต่ยังไงแป้งเชื่อว่ามนุษย์ของเรา มีความสอดรู้สอดเห็นในตัว มีความอยากรู้อยากเห็นขอโทษที่ใช้คำนั้น มีความอยากรู้อยากเห็นในตัวยังไงเขาก็ต้องมาอ่าน นะคะ อืม ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ กดที่ลิงก์ได้ ถ้าแอดไลน์ไม่เจอ เพราะว่าแป้งมีลิงก์ที่เป็น ไลน์แอดสามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะ อ่ะ โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ